สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกแล้ว วันนี้วันนี้หลายคลิปแล้ว ถ้าว่าวันนี้เราไปปั่นจักรยานมา และก็เดินอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง เป็นทุ่งหญ้าที่ผมแทบจินตนาการไม่ออกเลย มันมีทั้งดอกหญ้า และมีทั้งอายขี้ของควาย อึของควายถ้าพูดแบบสุภาพสุภาพนิดนึง เราก็ได้เจอว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำเว้ย มันอาจจะไม่มีคุณค่าต่อบุคคลอื่น ถ้าว่ามันมีบุคค่า มีคุณค่าต่อตัวเราและคนรอบข้าง ผมคิดว่าสัจธรรมนี้ทำให้ผมได้ฟื้นชีวิตจากไอ้คนที่ไม่ชอบพูดเลย ไอ้คนที่พูดไม่เก่ง และไอ้คนที่พูดไม่ได้เรื่อง ผมคิดว่า ในหนทางยังมีทางที่เราสามารถเดินได้ และเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอัตโนมัติ ผู้ใหม่หรือเรียนรู้กับสิ่งที่เราทำ เช่น ผมเดินไปในทุ่งหญ้าที่มีหญ้าชุ่มฉ่ำด้วยน้ำ และผมเดินไปผมก็เจอสุนัขตัวหนึ่ง มันทำให้ผมได้คิดว่า เฮ้ย เราก็มีมิตรเว้ย มิตรเราอาจจะไม่ใช่บุคคลผู้ใดที่เป็นตัวกำหนดให้เราว่า เราจงอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ จงกำหนดชีวิตของตัวเอง ขอบคุณครับ